สวัสดีครับ1นาทีจากสิ่งที่ได้การอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 9 ตุลาคม พระธรรมโคโลสีบทที่ 1 อาจารย์เปาโลได้เขียนจดหมายถึงพี่น้องที่เมืองโคโลสี ท่านปรารถนาจะให้พี่น้องโคโลสีนั้นมีความเชื่อที่ถูกต้องเพื่อท่านจะได้เต็มเปี่ยมเรื่องพระประสงค์ของพระองค์ โดยสัพพปัญญาและความเข้าใจฝ่ายจิตวิญญาณดำเนินชีวิตอย่างสมควรต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นที่ชอบพระทัยทุกประการเพื่อท่านเกิดผลในการดีทุกอย่างและเจริญขึ้นในความรู้ถึงพระเจ้าเพื่อพวกท่านจะมีกำลังด้วยฤทธานุภาพทั้งสิ้นตามอานุภาพแห่งพระสิริของพระองค์เพื่อให้ท่านมีความทรหดอดทนและมีความอดทนในทุกสิ่งพร้อมทั้งมีความชื่นชมยินดี อาจารย์เปาโลปรารถนาให้เราทุกคนดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่ถูกต้องคริสต์เป็นที่หนึ่งไม่มีความรอดใดนอกจากความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าไม่ใช่จากการกระทำไม่ใช่เป็นการนับถือพี่ภูตผีปีศาจแต่เป็นการที่ยืนหยัดในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าอดทนต่อการสอนเท็จและขจัดสิ่งเหล่านั้นออกไปจากชีวิตขอให้เราสำรวจชีวิตของเราสำรวจโดยใช้พระคำของพระเจ้าที่เราทั้งหลายจะสามารถจะแยกแยะอะไรดีอะไรไม่ดีในชีวิตของเราในทุกๆวันได้นั่นคือ1นาทีสวัสดีครับ